เอาละครับตอนนี้อยู่ในเกม ROV นะครับซึ่งเป็นเกมที่อดีตผมเคยเก่งโคตรๆเลย แล้วก็คือเลิกไปนะเพราะผมติดวาโลไว้เลิกไปประมาณ 3-4 ปีได้มั้งก็ตอนนี้ผมอยู่ใน ID เพื่อนนะยืม ID เพื่อนมาเล่น ไม่รู้ว่าจะไหวกับแรงคอนต้นหรือเปล่า แต่ลองไปดูนะครับ อดีตมวยทีมชาติครับ
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ไปหนึ่งหมัด เตะลม ปึ๊บ ต่อยไป
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หน้าเจ้าหน้าพระเจ้าไม่ไหวแล้ว เติมบอลเลนแล้วไหวปะโอ้ยเอาดิ
Blood.
โอเค
ขอเช็คระยะหน่อย
เหมือนจบบนนะ เบรกได้ แต่เรารอโซนให้เพื่อน
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
เตะเตะเสิร์ฟ
An enemy has been defeated.
ต่อย ถ้าเข้ามาตายเข้ามาตาย
ลุยแล้วนะ
เสิร์ฟงัด ลัด
You have defeated an enemy.
ผมจัด
ลอยไป
ไม่ดีครับไม่ดี
An ally has been defeated.
พี่ออก แต่เขาไล่จะไล่ผมนะ ต่อย
อันไหนตัวจริง
เตะ
นะ
โอ้โห เหมือนเขาจะแคนเซิลนะ ไป ไปได้อะ
เลือดนักสู้ในตัว
งัดโอ
An enemy has been defeated.
้ยวันนี้เตะเซอร์
Double.
โอเค
ขอเช็ค
An ally has been defeated.
ต่อยรัด งัดต่อย
You have defeated
เอลซ้ายขึ้นหน้า
ลองชิมดิดู
An enemy has been defeated.
เล่นต่อได้ไหมอ่ะ
ขอเช็คระยะหน่อย
เอา
An ally has been defeated.
โอ้
Enemy ultimate.
เอลซูยิง
Ultimate.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ไม่ตาย
Enemy legendary. An enemy has been defeated.
ไม่ไหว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 
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
แวนตีคนแวนตีคนเพื่อนตีไปตีไป
Enemy legendary.
ไม่มีใครยืนให้เราเพื่อน มันยืนตายให้หมดแล้ว
Enemy dominating.
เออ
ป้อมฝ่ายเราแตก
เดี๋ยวผมขอแก้มือทีได้ปะ ขอแก้มือทีขอ
Your tower has been destroyed.
แก้มือที สมัยเด็กเอาไม่มีสมัยหรอ
An enemy has been defeated.
เสียฟิกเกอร์ฟรีเลยวะ เป็นเป็ดแพ้ไม่มีสมัยหรอ
行くわよ。祭りの始まりよ。
ยิงกดไป
Enemy.
祭りはまだまだこれからよ。
You have defeated an enemy.
ไป
Your team has destroyed a tower.
行くわよ。
Your team has destroyed a tower.
บูขึ้นครับ แหลม แหลมเปี้ยวเลย
祭りの始まりよ。
จีสไตรเกอร์ไปดิ
An enemy has been defeated.
โอ้โหกดหนึ่งไม่ติด
You have been defeated.
แหลมเปี้ยวอ่ะ
許さないわ。
ตอนนั้นตัดตัวเล็กนะ ต้องรวยต้องรวย ซีซีน่ากลัวไหมประมาณนึง
行く桜花祭へようこそ。
An enemy has been defeated.
โอ้โห
You have been defeated.
ไม่ได้เล่นเลย ในตัวจับไม่มีช่วยด้วย
An enemy has been defeated.
เออ ตัวโลกโอ้โหถึกเลยเพื่อน
祭りはまだまだこれからよ。
<laughs> ร้านมาร้านแบบ
An enemy.
โง่ๆเลยมาร้านแบบหน้าด้านๆอ่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว 行くわよ。
เราจะแอคอะไรวะ
もし引きこもりの山狐たちを
จะแอคอะไรของน้องแอคอะไร
Defeated an enemy.
แอคอะไรมาดิ เอาล่างเข้าครับ แล้วก็เปลี่ยนรองเท้าลงแรด มีคนมาช่วยขึ้นบ้านเลยเหรอ กลางเข้าเอากลางกัน แล้วก็เราเล่นเว็บหน้า
An ally has been defeated.
เว็บ ล่างมาครับ
Your team has destroyed a tower.
この銃の桜色、綺麗でしょ？特注。
Your team has destroyed a tower.
โอเคเราได้กดขอแล้ว ความจริงเราขึ้นเนี่ยเราสามารถขึ้นไปขึ้นทอยได้นะขึ้นทอยได้ เพราะแรดแม่งน่ากลัว เราโดนมาหลายตัวละ ขอได้ไหม ตัดให้หมดตัดให้หมด ปึ้ม ปึ้มมาเด้นะคอก็หน้าคอเถอะ
春の匂いが満ち溢れているわ。
ตัดให้หมดครับตัดให้หมดต้องรวย
桜の洗礼を受けなさい。うん。祭りの始まりよ。
An ally has been defeated.
เฮ้ยเพื่อนโดน เฮ้ยโดนตันโอ้โหโดนตันอลิส เฮ้ยควรจะเกิดโดนกูหน่อยซะก่อนเอ้าประเด็นมั่ว อันดับแรกบน ดีกว่าเกมนี้เจ๊เป็ดจะง่ายก็ง่าย
แตกหมดแล้ว
โอ้โหหน้าคอเจ๊เป็ดนะไม่เล่น
祭りに妖怪が紛れ込むなんて
น่าจบแล้วล่ะครับ
絶対に許さないわ。
เกมนี้
An ally has been defeated.
จบไหม รอดูกำลังวิ่งไป คนน้ำอ่ะซีนะจบเลย
私はキャフェニー、人類共同発展委員会の理事長よ。
เว็บกลางมาแล้วเพื่อนเราเล่นเว็บกลางผม จบเลย
好きなものは抹茶とアニメ。
โจ๊กเกอร์เล่นไม่เป็นนะฝั่งโน้นอ่ะเหมือนจะเล่นไม่เป็น
どうぞよろしく。行くわよ。
ป้าม
Onslaught.
แบม ป้าม
You have defeated
โอ้เรียบร้อยจบไปแล้วง่ายๆเลย เป็ดคนละเกมเหมือนเรื่องเมื่อกี้เลยเหรอ
Victory!
จับ carry ได้ตรงพลังว่ะ โอเคเป็นไงบ้างครับทุกคนสนุกไหมสำหรับ ROV นะ ถึงเกมแรกจะมีปัญหาไปหน่อยแต่ ตาสองก็กลับมาได้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะไปแล้วครับสวัสดีครับ